สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมา ช่วยกันประหยัดค่าไฟนะครับวันนี้กับ การใช้งานการเปิดแอร์กันนะครับช่วงนี้ก็จะ มาเปลี่ยนมาใช้พัดลมไอเย็นกับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ซื้อมานานแล้ว ก็มีวิธี ที่จะช่วยประหยัดค่าไฟนะครับแต่ว่า ไอ้เครื่องทำพัดลมไอเย็นตัวนี้ หาวิธีให้มัน เย็นฉ่ำเหมือนคล้ายๆแอร์นะครับแต่ก็ อาจจะไม่ถึงขนาดแอร์นะครับแต่ก็ใช้งานได้ ก็ปกติแล้วอ่ะ เขาจะมี แผ่นเจลแถมมากับตัวเครื่องนะครับเอาไว้แช่กับตู้เย็นนะครับ ก็ มาดูด้านหลังกันนะครับ ครับมันจะมีแผงตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่าเขาเรียกแผงอะไร มันจะเป็นเหมือนกระดาษนี่นะฮะ ไอ้ตัวเนี้ยอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เราเวลาเราใช้งานเราก็จะเติมน้ำเข้าไปในนี้นะครับ จะมีช่องเติมน้ำให้เรา แล้วเราก็จะเอาแผ่นเจลนะครับ มาใส่ ในถังน้ำตัวนี้นะครับ วันนี้เราก็จะ มาเพิ่มความเย็นให้กับไอตัวพัดลมไอเย็นตัวนี้นะครับ ปกติเนี่ยเขาจะมีแผ่นเจลนะครับมาให้3อันนะครับ แต่วันนี้เราจะเอาขวดน้ำขนาดเล็กฮะขนาดจิ๋วฮะ มาใส่ด้วยเพื่อให้มัน ใช้งานได้นานหลายชั่วโมงขึ้นนะครับ ถ้าจะใช้ ก้อนน้ำแข็งครับแป๊บเดียวมันก็ละลายนะครับแต่ว่าอันนี้เราจะ ได้ทั้งความเย็นและความประหยัดนะครับ เดี๋ยว ผมไปเอาแผ่นเจลตัวเจลนะครับที่แช่เย็นนะครับแล้วก็ขวดน้ำที่แช่ไว้ในตู้เย็นนะครับมาใส่นะครับ ครับอันนี้ก็เป็น เจลนะครับที่เราไปแช่ตู้ไว้นะครับเราก็จะเอามาใส่อันนี้มันมีอยู่3อันนะครับที่เขาแถมมาอันนี้ผมก็จะใช้ ขวดน้ำแบบนี้ขนาดนี้ เอาไปแช่เย็นนะครับ เพื่อเวลามัน ละลายน้ำแข็งมันละลายแล้วเราก็กลับไปใช้แช่ตู้ได้เหมือนเดิมนะครับก็เป็นการประหยัด การซื้อน้ำไปซื้อน้ำแข็งหรืออะไรมาใส่นะครับก็ใช้ก้อนนี้แทน เหมือนในตัวนี้นะครับ ก็ประหยัดไปอีกแบบนึงฮะ เราก็จะใส่ไว้ในถัง เพื่อนๆก็เลี้ยงใส่ให้ดีเรียบร้อยฮะ นะ วางให้มันปิดได้นะครับ น้ำนี้ก็ไม่ต้องใส่เต็มขนาดนี้ก็ได้ครับใส่เฉพาะแค่ให้มันท่วมปั๊มก็ได้นะครับเนี่ย แล้วก็ ให้มันจะเพิ่มความเย็น ให้มันเย็นไวๆนะครับเราก็เอาน้ำนะฮะ ราดแผงตัวนี้ฮะ มันแผงรังผึ้งนะฮะตัวนี้ นะให้เขาเปียกชุ่มเลยฮะ ในนี้มันจะมีถาดรองน้ำอยู่ ก็ถ้าไอ้แผงตัวนี้มัน เย็นไวนะครับคือ พัดลมเนี่ยมันจะดูดจากด้านหลังนะครับ จากข้างหลังปรินเตอร์ตัวนี้นะครับเนี่ย มันก็จะเย็นไวเนี่ยอันนี้ก็ จะช่วยเพื่อนๆนะครับ ประหยัด ตังค์นะฮะ แล้วก็เย็นด้วยนะครับ อันนี้ผมลองใช้แล้วนะครับทดลองใช้งานแล้ว มันก็จะอยู่ได้ มันก็จะอยู่ได้นะครับ หลายชั่วโมงเหมือนกันฮะ เนี่ยฮะ อันนี้พอเปิดออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะเย็นเลยนะครับเพราะว่าไอตัว แผงรังผึ้งที่อยู่ด้านหลังนะครับ มัน มีความชื้นจากน้ำนะครับและอีกอย่างหนึ่ง ไอ้น้ำที่ผมเทใส่ไปมันก็เป็นน้ำเย็นนะครับแป๊บเดียวมันก็จะเย็น แล้วก็ ปั๊มน้ำที่อยู่ข้างล่างมันก็จะดูดน้ำ ที่เย็นนะครับที่อยู่ในถังน้ำนะที่เราน้ำแข็งใส่ไว้อะมันก็ จะ เอาน้ำเย็นนะครับขึ้นมา หยดใส่แผงนะครับ ให้แผงตัวนั้นมันเย็นนะครับแล้วก็ดูดพอลมก็จะดูดอากาศภายนอกที่ว่ามันร้อนนะครับผ่านแผงตัวนี้เข้ามา แล้วมันก็จะ พัดไอความ เย็นออกมาจากแผงนะครับที่เราเอา น้ำ หยดฮะ น้ำแข็งที่เครื่องปั๊มดูดขึ้นมาใส่แผงนะครับผ่านมันมาทำให้มันเกิดความเย็นออกมานะครับ อันนี้ผมไม่มีตัววัดอุณหภูมินะครับให้เพื่อนๆดูว่ามันเย็นระดับไหนนะครับก็ จากที่ผมเคยทดลองใช้งานดูนะครับมันเย็นจริงๆนะครับก็เพื่อนๆก็สามารถเอาไปทำทดลองดูได้นะครับก็จะได้ช่วยประหยัดค่าไฟนะครับไม่ต้องเปิดแอร์บ่อย ใช้ตัวนี้มั่งก็ได้นะครับก็ ตัวนี้มันก็จะช่วยประหยัด และเราเอาขวดน้ำแช่เย็น ให้มันแข็งนะครับตู้เย็นให้มันแข็งก็เอามาใช้แทนที่เราจะบางท่านก็ไปซื้อน้ำแข็งมาใส่ให้มันเย็นครับอันนี้เราไม่ต้องไปซื้อนะครับเราก็เอาขวดน้ำไปแช่ห้องฟรีซไว้ ใช้แทนก้อนน้ำแข็งครับเพื่อ ใช้คู่กับแผ่นเจลไอตัวเจลนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับขอบคุณครับ